น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องพาเข้าครัวคือเก่าค่ะนี่สำหรับเมนูวันนี้ของเราเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นจะทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมค่ะพี่น้องจ๋าซี่โครงหมูทอดกระเทียมหมูกระดูกหมูแม่น้องวุ้นกะได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะกะสิมีกระเทียมทุบน้ำจ่าถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะทำไมแม่น้องวุ้นไม่หมักกระเทียมใส่หมูเลยเพราะว่าถ้าทอดไปถ้าหมูมันยังบ่สุกเดี๋ยวกระเทียมเฮาสิไหม้แม่น้องวุ้นจะใส่กระเทียมขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่หมูกำลังจะสุกเหลืองดีเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือทอดซี่โครงหมูทอดกระเทียมด้วยกันเลยจ้า จ้าก็ได้จุดแก๊สตั้งน้ำมันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะรอน้ำมันร้อนแล้วเราค่อยมาทอดกันจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าน้ำมันของแม่น้องวุ้นก็ร้อนได้ที่แล้วเราก็จะใส่ซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยจ้ะ ทอดไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆไฟกลางๆค่ะพี่น้องจ้าคนไปน้ำแบบนี้เนาะค่ะเนาะให้ชิ้นไหนที่ไม่โดนน้ำมันให้มันโดนน้ำมันนะจ๊ะพี่น้องให้น้ำมันท่วมจ้ะ แม่น้องวุ้นก็จะทอดทิ้งไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระดูกหมูเห่าเหลืองสวยเฮาจังสิใส่กระเทียมจ้ะทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆแบบนี้จ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ทอดกระดูกหมูไปเรื่อยๆจนเริ่มเหลืองสวยแล้วเด้อค่ะขั้นตอนนี้เฮาก็สิใส่กระเทียมได้เลยค่ะบัดนี้กระเทียมของเราก็สิเหลืองพอดีกับเอาหมูขึ้นเนาะค่ะเนาะใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า กระเทียมนี่เป็นกระเทียมทุบไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ หอมแล้วค่ะบัดนี้ทอดไปเรื่อยๆจนกระเทียมเฮาเหลืองจ้ะพี่น้องบัดนี้พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็จะเอาขึ้นเลยค่ะเพราะว่ากระดูกหมูนี่เหลืองสวยได้ที่แล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่เห็นไหม เราก็จะได้กระดูกหมูที่สวยจ้ะพี่น้อง กระเทียมของเราก็จะเหลืองหอมบ่ไหม้ค่ะพี่น้องจ้า อีกจักสองสามนาทีก็ได้แล้วค่ะก็สิเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ก็จะทำให้กระเทียมมันหอมไปทั่วกับหมูนะจ๊ะ ถ้าเราใส่พร้อมหมูเลยนะ หมูสุกกระเทียมไหม้ดำแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ หมูของเราก็สวยมากเลยค่ะ เหลืองน่าทานมากเบิ่งในพี่น้องหมูไหม หมูสวยมากเลยค่ะ ไปค่ะบัดนี้เฮาเตรียมเอาขึ้นกันเลยจ้า เทียมเหลืองอีกจักหน่อยก็เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกระเทียมนี่เป็นอะไรที่อร่อยนะคะ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ไหม้ หอมมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อยากให้พี่น้องได้กินทอดหมูนี่กินกับข้าวเหนียวแซ่บเข้ากันตะนาย ถ้ามีตำบักทั่วบักแตงให้คักค่ะ โอเคค่ะ แม่น้องวุ้นจะเอาขึ้นเลยนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง เอาหมูของเฮาขึ้นกันเลยจ้ะ หอมมากเลยค่ะพี่น้อง หมูก็สวยมากเลย ช้อนเอากระเทียมกันจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใส่ถาดพักสะเด็ดน้ำมันนะคะเนาะ ชึบนี่เราก็จะได้ซี่โครงหมูทอดกระเทียมแบบนี้นะคะเนาะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันจังมาจัดเรียงใส่จานค่ะพี่น้องจ๋าหอมหอมจ้ารอสักพักให้หมูสะเด็ดน้ำมันจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับซี่โครงหมูทอดกระเทียมของแม่น้องวุ้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นอย่าลืมเข้ามาทานข้าวทานน้ำแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกศิลาไปกับซี่โครงหมูทอดกระเทียมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันใหม่ไล่หน้าคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า